สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรา
วิทยาโหรา
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ มาเป็นประธานกันแล้ว นะครับก็เข้ามากันได้นะครับสำหรับรายการสหวิทยาโหราของเราในรอบนี้ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเร็วนะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวแชร์ก่อนแป๊บหนึ่ง แชร์ไปที่หน้าเฟซ นะเข้ามากันได้นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ครับนะก็มีท่านอาจารย์โอมาแล้วเหมือนเดิมนะครับช่วยกดแชร์ออกไปด้วยนะครับนะสวัสดีครับ นะมาแล้วมีคนเข้ามาแล้วนะเมื่อกี้นี้ อาจารย์ไปทำรายการในสตรีมมานะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้้ว
ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เดี๋ยวดูให้นะแป๊บหนึ่งขอแชร์ก่อนนะ 9,999 แชร์ อย่าลืมนะครับนะพวกผมเนี่ย ทำไลฟ์สดกันมานานหลายสิบปีนะ
5 ปี
5 ปีกว่านับตั้งแต่วันแรกที่ มีไลฟ์สดมาถึงทุกวันนี้เราก็ทำมาโดยตลอด
มันเป็นช่วงแรกๆหรอไม่ใช่วันแรกหรอก มันก็มีคนทำเป็นตัวอย่างให้เราเห็นแล้วเราก็มาทำตาม
นะ พอจะได้มาขนาดนี้ฝึกฝนกันไม่รู้เท่าไหร่นะครับนะ โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานใน
แต่ส่วนใหญ่เวลาเขาทำไลฟ์สดนะเขาจะกดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เขาจะไม่พูดอะไรอ่ะ เขาจะแบบรอ แล้วบอกให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแชร์ให้มันเยอะๆให้คนเนี่ยลูกตาเยอะๆ แต่เราไม่เราแชร์ของเราเองค่ะ ใครอยากจะแชร์ให้เราถือว่าเป็นน้ำใจนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะ คนที่เขาเข้ามาเขาไม่ได้เต็มใจจะแชร์ให้เรานะบางคนอ่ะ หลายๆครั้งที่แบบ อยากดูดวงแต่ว่ากลัวแชร์ไปแล้วคนอื่นมาเห็นว่าตัวเองมาดูดวงแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นก็มาดูส่วนตัวดีกว่าเนาะ เป็นความลับระหว่างหมอดูกับคุณนะคะ หมอดูที่มีจรรยาบรรณก็มีเยอะนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ใครเข้ามา วิภาวดีนะคะ COA เนี่ยอ่านว่าอะไร โคอาเหรอ สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองไผ่ค่ะภายใน3วันนี้ห้อง303จะโอนจ่ายส่วนที่ค้าง 1,000 ไหมคะ ยังไม่อ่านไลน์เลย
ต้องไปตามเองครับใครบอกต้องไปตาม
ไพ่บอกว่าต้องเดินทางไปถึงที่
คนเนี้ย ไพ่จากไพ่แล้วอ่ะมันเป็นไพ่ต้องไปตาม
ตัวตัว
นะ ต้องเจอตัวตัว นะ
ฝน27เดทจะแก้บล็อกไหมคะ3วันนี้
แก้นะ
แก้
ดูแล้วอ่ะไพ่ออกมาดี
แชร์ให้ยุค่ะแต่ไม่รู้ขึ้นไหม
เอาขึ้นแล้วนะแชร์ให้แล้วก็ขึ้นนะ
ก็เห็นว่าขึ้นก็เลย
อ่านไป
อ่านให้ ตอบให้แล้วนะคะ
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามนะ ก็ยังจะบอกทุกคนนะครับนะว่าช่วงนี้
อาจารย์ก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดคุณไปตามเขาจริงๆเขาจะให้คุณหรือเปล่าใช่ไหม
เพราะไพ่นี้มันเป็นก้าวร้าว
เพราะไพ่มันเป็นไพ่แบบ มันแข็งอ่ะ
ไม่มีเงิน
มันแบบ ไม่หนี
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะไพ่ก้าวร้าว นะ กดแชร์ออกไปแซ่ เอาละนะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธาน Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอ ซีรี15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูและรับครอบเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณมิตราเบอร์โทร 0849266658
ID Line
AJTOP16 ครับนะก็อย่างที่บอกคนให้ฟังว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามสำหรับในรายการของเราในรอบนี้แล้วก็ถามได้เฉพาะเวลาที่มีคำว่าสดถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่ถ้าเราไม่ได้อยู่นี้ใครจะติดต่ออะไรเข้ามาเก็บค่าครูครับเพราะผมถือเป็นอาชีพนะไม่ใช่แบบว่าคือ
ข้างหน้านี้คือการกุศลแล้วถ้าข้างหลังคือส่วนตัวทักแชทมามีค่าครู
นะ
แชร์แล้วค่ะนาเดียมีแชร์นะคะ
มา
แฟนจะกลับมาคบกับเราอีกไหมคะ
คุณต้องมีเงินก่อนน่ะ คุณต้องเปย์ ไพ่ใบนี้บอกเป็นผู้หญิงที่เลือกมาก เปย์ต้องมีเงิน นะถ้าคุณอยากให้เขากลับมาจริงนะอินมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับนะ
เอาไปท่อง
สมาน <coughs> นะ
คาถาทุกวัน
อ้าวกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามได้เลยนะพี่กุลเศษ
แฟนรักแฟนหลงแฟนกลับมาคืนดีนะคะสมานพลังรักคืนพลังรัก เจ้านายผู้ใหญ่เอ็นดูคู่อุปถัมภ์คู่แบบว่ามีความสุขสมหวัง หวานสวีทนะคะอ่ะ
นะถามได้นะครับในรอบนี้นะ
หวัดดีค่ะอาจารย์
สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
สวัสดีนะคะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว
คือไม่ว่าใครจะดวงเป็นยังไงมาเรามีของแก้ให้ได้หมดอ่ะ
แต่อยู่ว่าจะมาถามไหมแค่นั้นแหละนะมาแล้วเอามา
ไก่ ไก่พักอยู่ห้อง504ค่ะ เสียงกุกกุกกักกักที่ทำให้รำคาญ คือข้างบนหรือขึ้นเดียว หรือชั้นเดียวกันคะ
เดี๋ยวผมจะดูให้แล้วกันว่าข้างบนหรือชั้นเดียว น่าจะชั้นเดียวกับคุณเลย นะ
อืม
หน้าชั้นเดียวกันไพ่ใบนี้บอกชั้นเดียวกันเพราะมันเซนส์คุณมันแรงว่างั้นเถอะ
อืม
นะถ้าคุณอยากจะให้เสียงเงียบนะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเพียง99บาทมีค่าส่งเพียง50บาทก็รวมแล้ว149บาทติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะนะครับนะเข้ามาได้ครับนะติดต่อเช่าบูชาได้
ป้องกันภูตผีปีศาจ
นะเข้ามาได้อ่ะกดแชร์แล้ว แชร์จริง F
F ค่ะแชร์แล้วแชร์แล้ว F คืนนี้มีดวงได้โชคถูกหวยหุ้น ดาวโจนส์รอบดึกไหมคะอาจารย์
มีโอกาสนะ
สำเร็จ
มีโอกาสได้ลาภนะไพ่ใบนี้บอก
ใช่
มีโอกาสได้ลาภว่างั้นนะว่าไปตามหน้าไพ่ไพ่ว่าไงก็ไปอย่างนั้นนะ อ่ะมาครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถาม
ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ
ถ้าอยากให้เสียงกุกกุกกักเงียบก็หัดภาวนาสวดมนต์อยู่เรื่อยๆนะแล้วมันจะดีเอง นะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภราศีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิสเพพุทธาสเพธัมมาสเพสังฆาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัง สัพพโส ก็เนี่ยสวดทุกวันให้ติดปากไว้อะเดี๋ยว อะไรมันก็จะเงียบไปเองอันนี้เรื่องจริงครับเพราะว่าทำไม พลังงานสิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผมพูดได้แค่นี้ว่า โลกเนี่ย มันอาศัยอยู่หลายภพภูมิและหลายภพภูมินั้น ถ้าคนที่อยู่ร่วมกันสร้างบารมีเขาจะรับรู้ได้ถึงพลังอันเมตตามหานิยม โดยท่านอาจารย์โอ
คาถามหาจักรพรรดินะคะใครเกิดวันอาทิตย์สวด6จบ
นะ
ใครเกิดวันจันทร์สวด15จบ ใครเกิดวันอังคารสวด8จบใครเกิดวันพุธสวด17จบใครเกิดวันพฤหัสบดีสวด19จบใครเกิดวันศุกร์สวด21จบ ใครเกิดวันเสาร์สวด10จบนะคะ
เขาเรียกว่าคาถามหาจักรพรรดิ
ใครสวดพุธกลางคืนพุธกลางคืนใครเกิดวันพุธกลางคืนสวด12จบ
นะ
มาบทนี้คาถาอะไรคะ
มหาจักรพรรดิถ้าใครคิดร้ายใครคิดไม่ดีกับเราถ้าสวดมากๆมากๆเข้าจะมีกงจักรจักรพรรดิไปทำลายเองอันนี้เรื่องจริงครับกงจักรจักรพรรดิเนี่ยอยู่ในนี้เพราะว่าหนึ่งเป็นคาถาของพระศรีอริยเมตไตรนะเป็นนิมิต
เมื่อก่อนเราก็จะมีจักรขายด้วยวางแถวเนี้ย
จักรไม่รู้เป็นทางไหนแล้วนะตอนนี้เหลือแต่บ่วงนาคบาศเป็นอาวุธของพญานาคชั้นสูงแล้วก็มีพญานาคเสริมทรัพย์นะครับสำหรับคนที่ต้องการมีโชคมีลาภในการเสี่ยงดวงจริงๆนะติดต่อสอบถามได้นะครับ
ได้โชคลาภฟลุก
เพียง99 บาทนะครับนะค่าส่ง
99 บาทเท่านั้น
นะเอามา
ค่าส่ง50 บาทค่ะ
นะ
อ๋อคาถามหาจักรพรรดิ10จบ
ตรงๆนะเอาตรงๆนะ
ถ้า10จบคุณเกิดวันเสาร์ใช่ไหม
ถ้าเอาจริงๆนะเอาตรงๆนะถ้าเป็นลูกศิษย์หลวงตามาแท้ๆส่วนมหาสายมหาจักรพรรดิแท้ๆนะวันหนึ่งนะ
หลายร้อย
เป็นร้อยเลย
หลายร้อย
ร้อยเลยยังต่ำมา108
แต่ว่าที่เขาเขียนไว้ที่แบบ เวลามีรูปภาพแล้วเขาเขียนไว้กำกับเอาไว้อย่างเงี้ย
มันไม่เท่าไหร่อ่ะพูดตรงๆ
เหมือนเป็นกุศโลบายที่อยากสวด เหมือนจะเสริมดวงให้ดีขึ้นอะไรเงี้ย
เอาแล้วนะเอาละติดต่อนะครับนะดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ท่านประธาน Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูและรับครอบเศียรครูด้วยค่ะ
ตามนี้ครับนะ และผมตามนี้ครับนะหลังไมค์มีค่าครูนะครับดูที่คำว่าสดนะครับถ้าจะถามอะไรไปแล้วนะครับนะโดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานครับ